โอ้ เปิดเพิ่มครับพี่อ้น เปิดเพิ่มพี่
โอ้เสา ปลานิล
อ๋อเสร็จแล้วนี่ครับ
นั่ง
ทำอะไรพี่เนี่ย
ก็จะลงรูปเนี่ย
อ๋อลงรูปเลย
เออรูปนี้ แต่งให้มันเสมอแล้วปูบ้า
อ๋อ อันนี้ก็ปูหมดเลย
ว่าอย่างนั้นเลย
โอ้ ทำ แสดงว่า
เยอะ
โอ้ อ๋อ ตอนนี้กำลังทำวิธีลงใช่ไหมพี่
ทำแต่งทางลงมาเพื่อมาเกลี่ยเนี่ย เกลี่ยไว้ปูบ้า
โอ้
ทำเอาดินลง
โอ้งานหินเลยเนี่ย โอ้ยฝนก็ตกมาเนี่ย โอ้ โอ้ มีเสียวมีเสียวครับโอ้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับต้าเมโครสเมิง Excavator นะครับ พาพี่น้องมาดูฝนอ้าวไม่ดูแมคโครครับลงแล้วลงแล้วฝนตกๆแบบนี้ นะครับครับผมครับพี่ นะครับงานนี้งานเสียวครับพี่น้องโอ้ขอสวัสดีทุกท่านเนาะท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ มาพบกับทีมงานน้องอองเทคเตอร์เนาะกับอาจารย์เดียวนะครับ ลงแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกอันตรายชิบหายเลยงานนี้นะครับ ฝนตกด้วยครับโอ้ ลงมาลูบนะครับ งานเขาสั่งให้ลงมาลูบ โอ้ ก็ขอสวัสดีทุกท่านเนาะนะครับ เดี๋ยวมานะครับพี่น้องต้องขึ้นก่อนนะอันตรายอันตรายฝนตกครับ เดี๋ยว ขึ้นก่อนครับขึ้นก่อนลื่นครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไม่ได้นะครับ เอา เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวมานะเดี๋ยวน้ำให้พี่เดียวก่อนนะครับงานนี้บอกเลยว่าอันตรายนะครับผมเสียวๆนิดๆนะครับฝนตกขึ้นไปข้างบนก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวหลบฝนก่อนนะสำหรับคลิปนี้เนาะไม่ใช่คลิปนี้นะเดี๋ยวถ่ายต่อ ครับผม โอ้ เอาแล้วเอาแล้วนะครับหลบฝนก่อนนะครับซูมไปแล้วนวลอาจารย์เดียวทำคนเดียวแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้วครับ
บังไหมเดี๋ยวพี่ออกไหม
นะครับ อ๋อไม่เป็นไรครับพี่อ้น
ไม่เลย
ครับพี่
การสิบปีนะ
นะครับหลบฝนนะครับอยู่ในถังเนาะ โอ้ย ลงมาเล่นน้ำแล้วงานทำอะไรครับพี่อ้น กวาดใช่ไหมพี่
กวาด
กวาดปรับพื้น
ปรับพื้นให้มัน
นะครับพื้นในเสมอจะปูพีเนาะนะครับ งานมีมาเรื่อยๆ กับทีมงานอองเทคเตอร์ เอา เดี๋ยวคอยดูกันครับผม เดี๋ยวไปรอฝนหยุดตกนิดนึงโอ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะนะครับต่อกันเลยต่อกันเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาปลาแล้วเอาปลาอีกแล้วไมโครคันนี้เนี่ยนี่ โอ้ทำเป็นวังเลยครับพี่น้องนะครับพี่เดียวทำเป็นวังเลย ปลากระพงปลานิลเต็มหมดเลยครับงานนี้เสร็จแล้วครับผม โอ้โหอาจารย์สุดยอดเลย นี่ ได้แล้วครับได้แล้วโอ้ ใจรักมากเลยครับอาจารย์นึกว่าอาจารย์ลงไปทำอะไรนะครับโอ้โห ทีเด็ดทีเด็ดครับวันนี้โอ้ นะครับผมก็ตอนนี้หาอะไรคุมหัวอยู่นะครับตามคนเสมอเนาะเพื่อจะได้คลิปดีๆให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันเนาะนะครับกับทีมงานน้องเทคเตอร์นะครับกับพี่เดียว เช่นเคยนะครับ ฝนก็ตกแรงครับตอนนี้ถือว่าแรงมากนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้หลังจากที่ห่างหายกันไปนานไม่ได้ถ่ายนะครับผม นะครับเมื่อก่อนงานตัวนี้มันเสร็จไปเรียบร้อยนะครับคือเปิดทางน้ำนะครับเสร็จไปแล้วนะเมื่อก่อนมันจะ เป็นบ่อแคบๆนะครับเป็นคอขวดนะครับแต่ทีนี้ก็เปิดขยายไปแล้วแต่ทีนี้ ด้วยทางคณะ หัวหน้านะครับเขามีโครงการปรับปรุงนะครับเขาจะปูบ่อ PE เลยนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องมาปรับพื้นตรงนี้ครับปรับใหม่หมดเลยนะครับเพื่อจะปูบ่อ PE เนาะ ลงไปกวาดให้เสร็จตอนแรกไม่มีแผนว่าจะปู PE นะครับแต่ทีนี้ก็มีแผนว่าปู PE นะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับผมเพราะว่าภาพอาจจะไม่ชัดเจนนิดนึงนะครับ ก็เพราะว่าผมตอนนี้ผมเอา PE นะครับ PE ดำนะครับพลาสติกนะครับสีดำเนาะคลุมหัวไว้อยู่นะครับฝนก็ตกแรงครับตอนนี้นะครับ อาจารย์เดี่ยวเอาแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเนี่ยเวลาจะเลิกงานทีไรเล่นทุกทีแล้วนะครับได้อีกแล้วนะครับ ต้องขอส่วนแบ่งด้วยครับวันนี้นะครับโอ้ดูครับ เยอะมากครับเยอะมากเยอะมากมีแต่ตัวใหญ่ๆครับปลานิลนะครับ ก็ท่านใดที่ชอบผลงานทีมงานนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ Subscribe นะครับผมก็บรรยากาศสุราษฎร์ธานีครับช่วงนี้ก็ ฝนตกบ่อยนะครับเขตท่าทองเนาะนะครับ ตกบ่อยมากนะครับผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ โอ้โห สุดจัดจริง ก็อยู่กับเจ้าโกเบนะครับ SK140 LC Super M เนาะนะครับ 4,000 กว่าชั่วโมงจะ 5,000 ละนะครับผม โอ้โห งานนี้ลงมาเพื่อสิ่งนี้เลยครับ นะครับก็อยู่คนละฟากฝั่งกับพี่เดี่ยวเนาะนะครับเพื่อจะได้ภาพที่สวยงามให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมทีมงานน้องเทคเตอร์เนาะเดี๋ยว จะเอาโดรนมาใช้ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผลงานนะครับถ้าชื่นชอบแล้วเข้าไปติดตามได้ทางเพจนะครับเพจต้านะครับ ก็มีเพจมีTikTok นะครับต้าแมคโครเสมิงนะครับเข้าไปติดตามกันได้นะครับคลิปสนุกสนานของทีมงานพวกเรานะครับ ก็จะถ่าย YouTube แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ FC ทุกท่านเนาะนะครับ เดี๋ยวก็ทำในสิ่งที่รักนะครับวันใดวันหนึ่งมันก็จะประสบความสำเร็จเองนะครับ เหมือนกับที่ทำตอนนี้ก็ขอบคุณคนติดตามนะครับ 1,600 คนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็จะพยายามปรับปรุงฝีมือนะครับในการถ่ายคลิปนะครับให้พี่น้องได้ชมกันทุกท่านนะครับ หวังว่านะครับจะได้รับการตอบรับดีๆนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้นะครับผม ในช่องก็จะถ่ายเรื่องแมคโครเรื่องพวกรถบรรทุกรถอะไรนี่แหละครับสิ่งที่ชอบเนาะนะครับ ความรู้พื้นฐานนะครับบางส่วนเนาะนะครับ ถูกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็สะสมผลงานสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ เอา ว่ากันแล้วก็ดูก่อนน้ำจะแห้งแล้วครับตอนนี้วิดน้ำแล้วนะครับ วิดน้ำโอ้โหปลาเยอะมากครับผม ลงทุนเพื่องานนี้อย่างเดียวฝนตกก็ไม่ยอมนะอาจารย์เดียว นะครับ คลิปนี้โอ้ผมบอกเลยสุดจัดนะครับยอดทะลุไม่ต่ำกว่าแสนแน่นอนงานนี้ คนดูนะครับ เดี๋ยวคุยกับทีมงานทางน้องว่าจะทำหมวกอยู่นะครับทำหมวกนะครับเดี๋ยว FC คนไหนนะครับใจเย็นนะ รอคนติดตามถึง 2,000 คนนะครับผมจะทำหมวกนะครับแจก FC นะครับ ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคเนาะเอาดูกันต่อครับ โทรศัพท์อีกเครื่องก็ตกน้ำแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องระวังระวังสุดแล้วตอนนี้เครื่องนี้ก็ถ้าตกอีกแฟนด่าตายแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม การ present การอะไรก็อย่างว่าละไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ก็จะพาให้ดูแบบนี้นะครับ ใกล้แห้งแล้วครับผม FC ทุกท่านนะครับ FC พี่เดียวนะครับส่วนอาจารย์กิจอยู่ข้างในนะครับผมบุมยาวเนาะตีปลาอยู่ฟัดกระจายอยู่ลอกคลอง ระบบน้ำชุดใจเลยนะครับก็เข้าไปทางเดียวกันนะครับผม ของพี่เดียวเนาะของพี่กิจนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเยี่ยมพี่กิจกันนะครับ แต่วันนี้อยู่กับเจ้า104ก่อนเนาะนะครับผมโอ้ คืองานมันมีการปรับปรุงไปเรื่อยเนาะนะครับผมอย่างว่าแหละ แต่ปลาตอนนี้คือรู้สึกว่าเยอะเกินเลยนะครับ รออาจารย์ตักขึ้นไปอยู่เนี่ยโอ้ ดูท่านผู้ชมดูแผนกล้องให้ดูนี่ ปลาไซโลขึ้นนะครับมีแต่ตัวใหญ่นะครับ ตรงนี้แกก็ต้องวิทน้ำไปด้วยนะครับทีนี้แกก็จะลงมาตรงนี้แหละครับมาลูบมาอะไรให้เรียบร้อยนะครับให้กับปูปีเนาะ นะครับงานตัวเดิมเลยนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือทำให้มันเรียบกว่าเดิมนะครับเจอปูปี ปลารู้สึกว่าเยอะมากเลยนะครับโอ้ เอาวิทย์ต่อไปครับวิทย์ต่อไป วิทย์ต่อไปพี่น้องโอ้ ใจไม่รักคงไม่มาขนาดนี้นะพี่น้องเนาะ อาจารย์เดียวโทรหาตั้งแต่พี่เดียวโทรหาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะครับแต่พอดีติดธุระทำงานอยู่ยังไม่เสร็จนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ FC ทุกท่านเนาะ โอ้รถ2 ปีกว่า3 ปีนี่ยังฟึดฟัด เหมือนเดิมครับขนาดรถน้ำเค็มนะครับพี่น้องสังเกตนะ รถคันนี้คือรถน้ำเค็มโดยแท้เลยนะครับตอนนี้ก็คืออยู่กับน้ำเค็มนะตอนที่ผมถ่ายนี่คือน้ำเค็มนะครับไม่ใช่น้ำจืดนะครับที่เล่นอยู่นะครับ แต่บอกเลยว่าการขับของพี่เดียวถือว่า นิ่มมากนะครับบุ้งขีบุ้งอะไรยังไม่ดังเลยเนาะนะครับ ก็เครื่อง4สูบเนาะมิซูบิชินะครับ193แรงม้านะครับ ไปแท็ก70 เซนเนาะนะครับ roller 7ตัว carrier 1ตัวนะครับ น้ำหนักอยู่ที่3 ตัน 7เนาะนะครับ ก็รุ่น8รุ่นล่าสุดนะครับ เนี่ยรุ่นล่าสุดของขนาดกลางนะครับของค่ายโกเบเนาะณตอนนี้ นะครับก็บุ้งกีก็ 0.6 เนาะนะครับผม แต่บุ้งกีรู้สึกว่าไม่ดังเลยนะเนี่ยคือการขับของอาจารย์เนาะของพี่เดียวนะครับอัจฉริยะทุกวันนะครับผม รถ2 ปีกว่าแล้วนะครับ3 ปีแล้วบุ้งกียังไม่มีเสียงเลยนะครับ นี่ลุกแล้วพี่น้องโอ้ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับน้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้วโอ้ งานเนี้ย กับข้าวเย็นเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่า ใครไม่มาเสียใจนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะโทรถามโทรให้อาจารย์เลก่อน นะครับโอ้อาจารย์เลมาก่อนนะครับ ตักเป็นตักครับตักเป็นตัก โอ้ดินอยู่ข้างบนก็เต็มกระจายพี่น้องเอ้ย นะครับ เดี๋ยว โอ้ เอาแล้วเริ่มตักขึ้นไปแล้วทำที่เทปุ๊บปลาออกด้วยโอ้แล้วก็ตักปลาขึ้น เนี่ยครับบรรยากาศเนาะนะครับฝนก็ตก เนี่ยครับบ่อนี้เดี๋ยวจะเคลียร์น้ำไม่แห้งแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะหน้าฝนเนาะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับก็ทำยากหน่อยใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ก็เป็นงานปรับปรุงระบบน้ำเนาะนะครับผม ส่วนเราก็ไม่สนเราถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับกับทีมงานเรา นะครับฝั่งนั้นก็ปลาเยอะเหมือนกันนะครับ เยอะเยอะเยอะ โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ ใครยังไม่ดูคลิปนี้พลาดถือว่าพลาดเลยแหละนะครับ ควัดเอาแล้วโอ้ แมคโครคันนี้ชอบปลาจริงพี่น้องเอ FC เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งนู้นนะไปดูฝั่งนู้นนะครับผมไป นะครับไปดูมุมนู้นบ้างเปลี่ยนมุมนะครับไปนะครับท่านผู้ชมนี่ดู ความลำบากขนาดไหนเนี่ย นะครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับตอนนี้กำลังเดินไปอยู่นะครับผมไปโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูตอนนี้ก็เดินมาแล้วนะครับฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดินอ้อมกันได้เนาะแต่ตอนนี้รู้สึกว่า เท้าจะโดน ตมเยอะแล้ว นะครับโอ้ ท่านผู้ชมทุกท่าน อาจารย์เดียวก็อยู่คนเดียวเนาะนี่ต้องมีผู้ช่วยนะครับ พี่เดียวเนาะนะครับพี่เดียวซุ้มล้อเหล็ก นะครับ ไป ลำบากนิดนึงครับ นะครับแต่เพื่อเป็นแฟน FC ทุกท่านเนาะ นะครับ พร้อมที่จะถ่าย นะครับไม่ลำบากเลยถ้า FC ได้ดูกันแล้ว ภาพที่สวย มัน นะครับ หาปลากันนะครับ ฝาก FC ทางใต้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมนะครับ อยู่กับอาจารย์เดียว นะครับ มา ต้องขออนุญาตนะเดี๋ยวเดินทางนี้ก่อน ไม่ไหวครับไม่งั้นไปไม่รอดดินตมเยอะ ลื่นนะตกคว่ำเลยแล้วครับ FC ทุกท่าน โอ้เดี๋ยว โอ้ มาแล้วโอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ นู่น ฮะ ทำได้นะ นี่ ครับตอนนี้ฝนตกนะครับพี่คุยกับพี่เดี่ยวแล้วทำไม่ได้นะ ทีนี้ก็หน้าที่ขวานปลาอย่างเดียวแหละพี่น้อง ฝนตกทำไม่ได้เราก็ทำอย่างอื่นเลยนะครับ โอ้ สุดจัดสุดจัดพี่น้องโอ้ยโน่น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  FC ทุกท่านเอ้ยนะครับ โน่นโน่นโน่น ไซส์ big big นอนอยู่นู่นนะไป เดี๋ยวพาไปดูมุมนู้นโอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้คุ้มค่ะคุ้มมากพี่น้องงานนี้โอ้ โอ้ นะครับนู่นนู่นนู่น ไซส์2 โลโล2 โลนู่น โอ้ โอ้ย เรียบร้อยแล้วองเกียรติจีน โอ้ โอ้ ลงไปแล้วครับลงไปแล้วโอ้ เอา เพื่อ FC ทุกท่านวันนี้เดี๋ยวจะยอม โอ้ สุดจัดพี่น้องเอ้ยนะครับไปเดี๋ยวช่วยพี่เดียวกันพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวนะพี่น้องนะ ภาพหาดูยาก อ๋อพี่เดียว มันลงไปไม่ได้หรอไม่โคนะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไปช่วยพี่เดียวเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเป็นแฟนเนาะ FC ทุกท่านเนาะนะครับ อันนี้โอ้เดี๋ยวช่วยพี่เดียวครับพี่น้องโอ้ เยอะมากเยอะมาก โน่นโน่นโน่น โอเคโอเคนะครับ เดี๋ยวลงไปก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกนะครับผม โอเคโอเคเดี๋ยวให้พี่เดียวจับคนเดียวไม่ไหวครับยังไม่เสร็จนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวลงไปเลย เดี๋ยวลงไปช่วยพี่เดียวก่อน ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว FC โอ้นะครับโน่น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  โอ้ ก่อนจะเปื้อนกันมากกว่านี้พี่น้องโอ้ นี่นี่นี่ อ๋อ สุดจัดพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่โอเคโอเคโอเค โอเคครับผม เดี๋ยวช่วยพี่เดียวกันนะครับเดี๋ยวคอยดูครับ พี่เดียว ไหนสภาพเลย โอ้ หมดสภาพแล้ว โอ้ พูนพูนพูนพี่น้อง โอ้ หมดสภาพครับหมดสภาพ โอ้ FC ยังไรเลยเมื่อยเมื่อยเมื่อย นี่ครับเอ้า คนขับหายนะครับผมเอาเดี๋ยวขึ้นไปนั่งล้างหน้าล้างตากันพี่น้อง FC โอ้ ดูสภาพดูสภาพ โอ้ FC ยังไรเลยอะ โอ้ สุดยอดจัดมาดีดครับเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่น้องเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำเนาะนะครับแฟนๆ FC ทุกท่าน นี่สองคนกับพี่เดียวก็ได้ครับพี่น้องอ่ะโอเคครับผม นี่ข้างหลังนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขึ้นข้างบนกันครับยังบ่จบยังบ่จบไป โอ้ห้องแอร์ก็มีครับแต่ทำไมโคเปื้อนแท้นะครับนี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวว่ายามสองตัว
โฆษณาครับ น้ำดื่มเนาะสปอนเซอร์เนาะคิดตั้นเนาะมอบให้วันนี้นะครับสปอนเซอร์หลักโอ้โหขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับคิดตั้นเนาะน้ำอร่อยน้ำดื่มสะอาด อร่อยกินแล้วสบายใจอิ่มท้องอิ่มน้ำ กินแทนข้าวได้โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นจากต้มก่อนครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับแฟนๆ FC ทุกท่านเนาะ จะชื่นชอบทีมงานพวกเราเนาะนะครับผม โอ้ เล่นสหอบเลยครับ เอาลื่นนี่ก็ ลื่นอีก เอา เทรถ เดี๋ยวตักเลย โอ้ ลื่นลื่นลื่น FC เอ้ย โอ้ โอ้ อันนี้แหละครับสุภาษิตว่าอย่าจับปลาสองมือครับพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าไม่คนเสมอเนาะกับพี่เดียวนะครับทีมงานน้องเทคเตอร์นะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยเป็นกำลังใจพวกเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ